But today, now I want to talk about something.
แต่ตอนนี้ผมจะพูดถึงบางอย่าง
And the title of the message is very simple.
หัวข้อของมันก็ง่ายๆ
Don't eat the fly.
อย่ากินแมลงวัน
Don't eat the fly.
อย่ากินแมลงวัน
<laughs> Today I'm gonna be talking about deliverance.
วันนี้ผมจะพูดถึงการปลดปล่อย
But about self-deliverance too.
และพูดถึงเกี่ยวกับการปลดปล่อยบางอย่าง
You see, we all need to be set free
เราทุกคนเนี่ยจะต้องรับการปลดปล่อยให้มีอิสรภาพ
from the lies of the enemy.
จากการโกหกของศัตรู
The Bible says that the devil is the father of lies.
พระคัมภีร์กล่าวว่านะมารเนี่ยเป็นพ่อของการหลอกลวง
When he lies,
เมื่อเขาหลอก
it's like he's speaking his native language.
เหมือนกับว่าเขาพูดธรรมชาติของเขาเองด้วยภาษา
It's like he's speaking Thai or English.
หรือพูดดังภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
And so when he speaks, he is lying.
ที่เมื่อเขาพูดทีไรเนี่ยก็พูดคำโกหกทุกที
And a big truth is this.
และสิ่งที่หลอกเราเคล็ดของมันเป็นอย่างนี้
Not all of your thoughts
ไม่ใช่ว่าทุกความคิดของท่าน
are your thoughts.
เป็นความคิดของท่านเอง
Not everything you think
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เราคิด
came from you.
มาจากตัวเราเอง
The thoughts you think,
ความคิดที่เราคิด
they can be your thoughts.
อาจจะเป็นมาจากตัวเราเอง
They can be God's thoughts.
หรืออาจจะมาจากความคิดของพระเจ้า
Or it could be from the father of lies.
หรืออาจจะมาจากพ่อของการมุสา
And but many Christians, they just think every thought is their thoughts.
มีคริสเตียนมากมายที่คิดว่าโอ้คิดอะไรก็ได้เนี่ยความคิดเหล่านั้นมาจากพระเจ้าหมดเลย
And if God has truth,
เมื่อพระเจ้ามีความจริง
the devil has lies.
เอาละพระเจ้ามีความจริงมารมีความเท็จ
And so in our mind,
ในความคิดของเรา
we are either believing lies
เราเนี่ยเชื่อในสิ่งที่โกหกหลอกลวง
or we are believing truth.
หรือเราเชื่อในความจริง
If I had to go to your brain today
เอาล่ะถ้าหากผมมาที่สมองของ ท่าน
and open up your brain,
เปิดสมองของท่านออก
how much truth would be in your brain?
เออจะดูว่าเอ๊ะมีความจริงอะไรบ้างที่อยู่ข้างในนั้น
And how much lies would be in your brain?
หรือมีความจริงมากมีการหลอกลวงอยู่ในความคิดของท่านอะไรบ้าง
How much of God's word would be in your brain?
หรือมีพระคำของพระเจ้าอยู่ในความคิดท่านขนาด ไหน
Or how much of Instagram will be in your brain?
หรือมีอินสตาแกรมอะไรต่างๆที่ใส่ไว้บรรจุไว้ในสมองของท่านมากกว่า
See, we are thinking about things.
เราเนี่ยก็คิดถึงสิ่งต่างๆ
And if your brain is full of lies,
ถ้าหากความคิดของเราเต็มไปด้วยการหลอ กลวง
you will be going this way.
เราก็จะเดินไปทางโน้น
If your brain is full of truth,
แต่ถ้าความคิดของเราเต็มด้วยความจริง
you will be going this way.
เราก็จะเดินไปทางนี้
And so many people, they come up to me.
หลายคนมาหาผม
Oh, Ajahn,
โอ้อาจารย์
I have demons.
โอ้ผมมีผี
I can't think properly.
ผมคิดไม่ค่อยดีเท่า ไหร่
I have many problems.
ผมมีปัญหาเยอะ
It feels like a dark cloud over my head.
มันเหมือนกับว่ามีความมืดอยู่ในศีรษะนี้
Cast the devil out of me.
เอาขอขับผีออกจากผมด้วย
And I'm like, okay.
อ๋อผมก็โอเค
Uh, cast the devil out.
แล้วนี่ก็ผมก็ขับผี นั้นออก
But then the, then the devil comes back.
เอ้าอยู่อยู่ผีนั้นก็กลับมาอีกแล้ว
And he starts to speak again.
แล้วก็พูดอีก
And they're like, oh, okay, come back.
เอ
<laughs>
อมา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 ยินดีต้อนรับ
Because they did not embrace truth.
เพราะเขาไม่ได้ซึมซับนะรับเอาความจริง
The devil can only have access into your life by a lie.
มาเนี่ยมันสามารถนะเข้ามาในชีวิตคุณได้ด้วยการหลอกลวงเท่านั้น
The lie is the door into your life.
การหลอกลวงน่ะเป็นประตูเข้ามาในชีวิตท่าน
Amen. That's why he is the father of lies.
เพราะว่ามันเป็นพ่อของการหลอกลวง
But our God
แต่พระเจ้า
is the God of truth.
เป็นพระเจ้าแห่งความจริง
So yes, I cast out demons.
แน่นอนผมก็ขับผีออก
But unless that believer receives truth,
นอกเสียจากว่าผู้เชื่อน่ะรับเอาความจริง
the devil comes back again.
หรือมาเนี่ยจะเข้ามาอีก
And so the next week they come back. Ajahn, pray for me.
เอาอยู่อยู่นะฮะอีกอาทิตย์หนึ่งอาจารย์ขออธิษฐานเผื่อผมด้วย
Ajahn, pray for me. They come back again. Ajahn, pray for me.
เอออาจารย์ขออธิษฐานเผื่อผมด้วย
Ajahn, pray for me.
ขออธิษฐานเผื่อผมด้วย
And they're never free.
เขาไม่เคยได้รับอิสรภาพเลย
Because they are not receiving truth.
เพราะเขาไม่เคยรับความจริง
Yes, I will pray for you.
ผมอธิษฐานเผื่อเขาก็จริง
But unless you get rid of the lies,
แต่นอกจากว่าท่านจะเอาความโกหกหลอกลวงออกไปเท่านั้น
it will come back again.
มิเช่นนั้นมันจะกลับมาอยู่เรื่อยๆฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
So it's very interesting.
มาก
In John eight, thirty-one to thirty-two,
ในยอห์นบทที่แปด สามสิบ
Jesus says this.
พระเยซูบอกว่าอย่างนี้
So Jesus said to the Jews who believed in him,
พระเยซูคริสต์พูดกับชาวยิวที่เชื่อในพระองค์แล้วว่า
if you abide in my word,
ถ้าเจ้าติดสนิทกับถ้อยคำของเรา
you are truly my disciples,
ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง
and you will know the truth,
และท่านจะรู้จักความจริง
and the truth,
และความจริง
and the truth
และความจริง
will set you free.
จะทำให้ท่านเป็นไทย
Many of us,
มีพวกเราหลายคน
we just need to believe the truth. <laughs>
เราจะต้องเชื่อในความจริง
Say no to the lies,
พูดกับคำโกหกหลอกลวงว่าไม่
but say yes to truth.
แต่ตอบสนองต่อความจริงว่าใช่เลย
The Bible, the, the Bible doesn't say here,
พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่า
oh, you need to know this pastor
โอ้ท่านต้องรู้จักศิษยาภิบาลท่านนี้
<laughs> and you will be free.
แล้วท่านจะรับการปลดปล่อยให้เป็น ไทย
It doesn't say you need to know this church and you'll be free.
พระคัมภีร์ไม่ได้บอกท่านต้องรู้จักโบสถ์นี้แล้วจะได้รับอิสรภาพ
But the Bible says you will know the truth,
แต่พระคัมภีร์บอกว่าท่านจะต้องรู้จักความจริง
and the truth will set you free.
และความจริงจะให้ท่านเป็นไทย
Jesus said,
พระเยซูคริสต์ตรัสว่า
when a demon leaves somebody,
เมื่อผีเนี่ยออกจากคนใดคน หนึ่ง
they get kicked out of the house, out of the person.
มันถูกขับหรือมันถูกเตะออกไปจากบ้านละ
The demon goes through the dry places.
มันก็ไปในที่ที่แห้งแล้งเหล่านั้น
And then he says, hey,
แล้วมันก็บอกว่า โอ้
my, my fellow demons,
อ้าวเพื่อนรักของฉัน
I know this guy.
ฉันรู้จักเขาดี
He, he likes to believe all of the things we say about him.
คนนี้นะมันชอบฟังในสิ่งที่เรานี่พูดกับมันเหลือเกิน
All of the lies, he likes them.
ทุกสิ่งที่โกหกทั้งหลายมันชอบแตะแตะ
Ajahn Ryan kicked me out.
โอ้อาจารย์ไรอันขับผมออกเอาขับข้าออกไปแล้ว
But don't worry.
แต่อย่าไปกังวล เลย
We, we have a nice home there.
เรามีบ้านที่สวยอยู่ที่นั่น
It's very nice.
มันสวยมากๆเราสามารถพูดเรื่อง
We can speak lies all day. And they will believe.
การโกหกตลอดทั้งวันแล้วเขาจะเชื่อ
Come, let's go back.
มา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 ไปด้วยกันกลับไปด้วยกัน
And then the believer says, oh, welcome back.
อ้าวผู้เชื่อคนนั้นบอกยินดีต้อนรับเจ้าการโกหกเอ๋ย
Come home.
มาปิกมาบ้านกลับมาบ้าน เถอะ
Oh, you have some more friends? Come, come, come.
อ๋อและชวนเพื่อนๆที่โกหกทั้งหลายมามามา มา
This person has no truth.
เพราะว่าคนนี้ไม่มีความจริง
He likes us.
เขาชอบเรานะ
<laughs> You see, my friends,
พี่น้องเห็นไหม
every sin
ทุกความผิดบาป
starts with a lie.
เริ่มต้นจากการโกหก
People steal because they don't believe God's their provider.
ผู้คนที่ออกไปขโมยเนี่ยเพราะเขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมให้แก่เขา
People fornicate They fornicate, they sleep around.
คนที่ทำตัวเพเพไปนอนกับคนนู้นคนนี้
Because they don't believe God has a wife for them.
เพราะเขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าสามารถประทานภรรยาที่ดีให้แก่เขาได้
People gossip.
ผู้คนนินทาว่าร้าย
Because they don't believe that they have favor with God.
เพราะเขาไม่มีความเชื่อว่าเขาเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า
<laughs> So they have to make other people look worse than them so they feel better about themselves.
ด้วยเหตุนี้จึงต้องกล่าวร้ายพูดในสิ่งที่ไม่ดีต่อคนอื่นเพื่อจะให้ทำตัวทำให้ตัวเองเป็นที่ดูดี
Now your mind is like a gate.
ในความคิดของเรามันเหมือนกับประตู
The devil comes knocking with the light.
มันเนี่ยก็มาแล้วก็เคาะเคาะเคาะ
Says, listen to me.
นี่บอกฟังข้าให้ดี
That is temptation.
อันนั้นคือการหลอกลวงการทดลอง
Right? We all get tempted.
เราทุกคนก็ถูกทดลองด้วย กัน
But the temptation is not a sin. Otherwise, Jesus would be a sin in the desert.
อ่าการทดลองไม่ใช่ความบาปนะไม่งั้นพระเยซูก็บาปแล้วในถิ่นทุรกันดารนั้น
So the devil knocks
มันมันก็เคาะประตู
and he tells a lie
แล้วบอกเรื่องโกหกให้เรา
because he's trying to get inside.
แล้วบอกมันพยายามที่จะเข้ามาในความคิดเรา
But if you know the truth,
แต่ถ้าเรารู้จักความ จริง
you can say no to the lies.
เราสามารถบอกว่าไม่ต่อการโกหกเหล่านั้น
Because the, the biggest battlefield
เพราะสงครามการต่อสู้รบที่ใหญ่ที่สุด
is not out there,
มันไม่ใช่อยู่ที่นั่น
but it's between your eyes.
สนามรบนั้นอยู่ระหว่างสายตาทั้งสองของท่าน
Jesus said that the devil is called Beelzebub.
เออพระคัมภีร์บอกว่าเบสเบล
Yeah, Beelzebub.
เออในในภาษาเรียกมันว่าเบสเบล
Which is, let's read Mark three twenty-two.
มาร์คบทที่มาระโกบทที่สามข้อยี่สิบสอง
Beelzebub.
เออ
Say it again.
เบอ๋อโอเค
Beelzebub.
ภาษาบอกว่าบาเอลเซบู
There we go.
เออคนละอย่างเลยกันละ
<laughs>
บาเอลเซบู
And the teachers of the law who came down from Jerusalem said this about Jesus.
อ่าอันนี้เกี่ยวกับพระเยซูนะครับ
He is possessed by Beelzebub.
เออแล้วมันก็บอกว่าโอ้เขามีผีแห่งบาเอลเซบู
<laughs>
ที่ อยู่ในตัวเขา
By the, by the prince of demons, he is driving out demons.
ซึ่งเป็นนายผีที่ขับผีอื่นๆออกไป
Now, what is that name for Beelzebub?
บาเอลเซบูเนี่ยคืออะไรล่ะ
If you look at the Greek,
ถ้ารู้จักถ้าเราดูในภาษากรีก
Beelzebub means Lord of the Flies.
เออเขาหมายความว่านะครับเป็นเจ้าของแมลงวัน
<laughs> Now, there's one thing I hate.
But there's one thing I don't like.
สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบ
I don't like,
ผมไม่ชอบมาก
I hate,
ผมเกลียดมันมาก
is flies.
ก็คือแมลงวัน
You know the fly flies around.
เออแมลงวันมันชอบบินไป มา
It looks for the doggy,
เออมันมองหาสิ่งสกปรก
and, and the doggy has done his business.
โอ้ถ้าหมาไปขี้ที่ใดที่หนึ่ง
And then it sits on the business.
แล้วมันก็นั่งลงที่นั่น
And then the fly flies around.
อ้าวเจ้าแมลงวันก็บิน ไป
Ajahn Ryan sitting eating some khao soi.
อาจารย์อาจารย์ไรอันกำลังกินข้าวซอยอยู่ในขณะนั้น
So good.
โอ้ยมันอร่อยเหลือเกิน
But that's that fly
แต่เจ้าแมลงวันนั้น
comes and lands on my khao soi.
ก็บินลงมาที่ข้าวซอยของผมพอดี
I hate flies.
ผมจึงเกลียดมันมาก
And I, I, flies are stinky.
เออแมลงวันเนี่ยมัน
Flies are stinky, they are dirty.
เออมันสกปรกเหลือเกิน
They like to be by the garbage.
เออมันชอบอยู่ในถังขยะหรือที่มันสกปรก
So when they say the devil is like the Lord of the flies, I'm like, yes, definitely.
เออ เมื่อพระคัมภีร์บอกว่านะไอ้มมาเนี่ยเป็นเหมือนกับเจ้านายแห่งแมลงวัน
<laughs> Now you see, flies are attracted to dead things.
และก็ไอ้เจ้าแมลงวันเนี่ยมันถูกดึงดูดจากสิ่งที่ตายแล้ว
It's a stinky thinking.
ถึงสิ่งที่ความคิดที่มันสกปรก ต่างๆฉะนั้นเมื่อเราเชื่อในคำโกหก
And so when we start believing lies, I believe if you had to look in the unseen realm,
และก็เมื่อเรามองดูในสิ่งมิติที่มองไม่เห็น
you would see little flies coming around the believer.
อ่าเราก็จะเห็นนะครับแมลงวันไฟวิญญาณบินไปบินมาหาผู้เชื่อ
Coming to the stinky thinking.
เข้ามาในความคิดที่สกปรกลามกเหล่านั้น
I remember one day I was praying at university.
วันหนึ่งในขณะที่ผมอธิษฐานในมหาวิทยาลัย
And I'm walking around, I'm like, oh, Jesus, I love you.
ผมก็เดินไปอธิษฐานแล้วก็โอ้พระเยซูผม รักพระองค์
I, lo- I worship you.
พระเยซูผมนมัสการพระองค์
And I believe the devil himself
และเชื่อว่าผีนั้น
sent one of these flies.
อยู่ๆก็ส่งเจ้าแมลงวัน มา
And as I was singing to Jesus, it came into my mouth.
แล้วอยู่ๆมันมามันก็เข้าปากผมพอดีเอาเอาไป
And then I feel the fly go, zzz.
เอารู้สึกว่าแมลงวันเข้าปากแล้วมันก็ดังมันก็บินในคอ
And I'm like, ah.
เอาละอาจารย์ก็ออกท่าทางอย่างนั้นแล้ว
And then it goes down.
แล้วมันก็ลงไปในคอ
And then I can feel the, the little fly go, zzz.
โอ้ยรู้สึกว่าแมลงวันมันบินในลำไส้
I hate flies.
ผมเกลียดแมลงวันเหลือเกิน
I hate flies so much.
เกลียดแมลงวันมาก
But many times we as believers,
แต่บางครั้งในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ
the devil comes with a lie.
มาเนี่ยมันก็มาด้วยการโกหกหลอกลวง
Nobody loves you.
ไม่มีใครรักเจ้าหรอก
God doesn't love you.
พระเจ้าไม่ได้รักคุณ
And we are like Ajahn Ryan.
เราก็เหมือนกับอาจารย์แรน
Um,
อ่ะอ้าปากแล้วก็กินมัน
And we eat the fly.
อ่ากินเจ้าแมลงวันนั้น
We believe the lie.
เราเชื่อในคำโกหกหลอกลวง
Don't eat the fly.
เรากินมันเข้าไป
Don't eat the fly.
อย่าไปกินแมลงวัน
But we are like this. Um, um, um.
อ่าอย่าไปอ้าปากแล้วงามงามงามเจ้าแมลงวันหรือการโกหกทั้งหลาย
We are eating all of the lies of the devil.
เราทั้งหลายเนี่ยมักจะกินคำโกหกหลอกลวงของมันอยู่เสมอ
<laughs> Because we don't know the truth.
เพราะเราไม่รู้จักความจริง
You see, not all your thoughts are your thoughts.
จำไว้นะไม่ใช่ทุกความคิดของเราเป็นความคิดของเราเอง
You have thoughts from God
ความคิดของเราอาจจะมาจากพระเจ้า
and thoughts from the devil.
อาจจะมาจากมาร
I remember driving one day,
วันหนึ่งในขณะผมที่ผมขับรถอยู่ผมจำได้ว่า
and now I love life.
ผมชอบชีวิต ชีวา
I don't want to take my life.
ผมไม่อยากจะให้ชีวิตของผมเนี่ยสูญเสียไป
But I just remember driving one day,
ผมมาวันหนึ่งผมก็ขับรถไป
and all of a sudden the thought came to my head.
อยู่ๆความคิดก็เข้ามาในสมอง
Why didn't I just pull my car over the cliff?
ทำไมไม่หักหลบแล้วก็ตกลงไปหน้าผาล่ะ
And I was like, whoa, why, that was strange.
เฮ้ย ทำไมแปลกเหลือเกินอยู่ๆความคิดนี้เข้ามาได้ไง
But I said, that's not my thought.
เอ้ยอันนั้นไม่ใช่ความคิดของผมนี่นะ
That's a fly.
อันนั้นแหละเป็นแมลงวัน
I don't agree.
ผมจึงไม่เห็นด้วย
I love life.
ผมรักชีวิตผม
God has a plan for my life.
พระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตผม
But a little thought came in.
แต่ความคิดเล็กๆเข้ามา
And if I let it in,
ถ้าผมยอมให้มันเข้ามา
then more will come.
แล้วมันก็จะเข้ามามากขึ้นมากขึ้น
Because I don't know how it works.
เพราะผมไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง
But when that little fly finds that doggy's business,
เอาล่ะเมื่อเจ้าแมลงวันไปเกาะที่อ่าอะไรล่ะขี้โทษที <laughs> ขี้ของหมานั้น
more and more flies come.
แล้วก็มันก็จะมีแมลงวันตัวอื่นๆมาผสมกันมากมามากขึ้น
And so now we have Christians.
ฉะนั้นในฐานะที่เรามาเป็นคริสเตียน แล้ว
And they have hundreds of flies flying around their head.
โอ้ยมันมีแมลงวันเป็นร้อยร้อยตัวนะบินไปบินมาในความคิด
That they're trying to find Jesus.
มันมองหาว่าพระ เยซู
But all they see is flies.
อ่าคนอื่นก็มองว่าพระเยซูอยู่ไหนแต่สิ่งที่เห็นอยู่มีแต่เจ้าแมลงวัน
Because they believe in the lies.
เพราะเขาเชื่อในการโกหกหลอกลวง
They believe I'm a hateful person.
เชื่อว่าโอ้ยตัวเองเนี่ยเป็นที่เกลียดชังของคน อื่น
I am an angry person.
ฉันเนี่ยเป็นคนที่เจ้าโมโห
God doesn't love me.
พระเจ้าไม่ได้รักฉัน
I'm stupid.
ฉันมันโง่เหลือ เกิน
God doesn't want to use me.
พระเจ้าไม่ต้องการใช้ฉัน
I'm not powerful.
ฉันไม่มีพลังฤทธิ์เดช
Nobody wants to know me.
ไม่มีใครอยากจะรู้จักฉันหรอก
I'm not a good friend.
ฉันไม่ใช่เพื่อนที่ดี
Nobody cares about me.
ไม่มีใครสนใจฉันเลย
I will never get married.
ฉันคงไม่ได้แต่งงานแน่
God doesn't like me.
เพราะพระเจ้าไม่ได้รักฉัน
And so we are covered with all these thoughts,
โอ้ยความคิดเหล่านี้ก็ท่วมท้นในความคิดของเรา
all these flies.
มีแต่แมลงวันเต็มไปหมดเลย
But how do we get free?
พี่น้องเราจะรับการปลดปล่อยให้อิสรภาพได้ยังไง
How do we get free?
เราจะรับการปลดปล่อยเป็นไทยได้ยังไง
Because the Bible says
พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า
in Galatians five one,
ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อหนึ่ง
for freedom's sake,
เพื่ออิสเพื่ออิสรภาพนั้น
Christ has set you free.
พระเยซูสามารถปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระได้
God wants you free.
พระเจ้าต้องการให้ท่านมีอิสรภาพ
How free are you in your mind?
ท่านทั้งหลายเนี่ยมีอิสรภาพมากขนาดไหนในความคิด
Or is your mind chaotic?
หรือในความคิดของเรามันมีแต่อะไรเต็มไปหมดเลย
So the beginning of this is this.
การจุดเริ่มต้นของมันก็เป็นอย่างนี้
Number one, identify the lie.
ฉะนั้นเราต้องรู้นะฮะระบุได้ว่าการโกหกหลอกลวงนั้นเป็นอย่างไร
You hear that voice?
นั่นคืออะไรนะครับและก็เมื่อเราได้ยินเสียง ปั๊บ
But because you know the truth,
แต่เนื่องจากเรารู้จักความจริง
you say, no,
เราก็ปฏิเสธมันทันที
that is a lie.
เพราะว่านั่นคือการโกหกหลอกลวง
That is Beelzebub.
นั่นเป็นบาเอลเซบู
And I'm not gonna believe that lie.
และฉันเองจะไม่เชื่อในการหลอกลวงนั้น
I'm not a victim.
ฉันไม่ใช่นักโทษ
Now, sometimes
บางครั้ง
that, that the fly sneaks in. The fly, it sneaks into your life.
เออเอาละไอ้แมงวันเนี่ยมันพยายามที่จะเล็ดลอดเข้ามาในชีวิต เรา
And you believe the lie and you didn't even know it.
แล้วเราก็หลงเชื่อมันทั้งๆที่เราไม่รู้
I remember years ago,
ผมจำได้ว่าประมาณหลายปีก่อน
I just had enough money to pay my bills.
ผมก็มีเงินเพียงพอพอดีที่จะจ่ายบิลหรือค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน
And I woke up in the morning, I was happy,
ในเช้าวันนั้นก็รู้สึกมีความสุขมาก
full of the love of Jesus.
เต็มไปด้วยความรักที่มีต่อพระ เยซู
And then I go to my post box,
แล้วก็ไปที่ post box ของ ผม
and I open the post box,
แล้วก็เปิดกล่อง
and I, and I open the post, the mail,
จดหมาย พอ พอเปิดกล่องจดหมายนั้น
and it's a big bill, a big bill.
โอ้ปรากฏว่ามีสิ่งที่ต้องจ่ายเยอะมาก
Oh,
ผมก็ตกใจ
how am I going to pay this bill?
โอ้จะจ่ายบิลที่เขาส่งค่าต่างๆนี้ได้ยังไง
Fear came into my heart.
ความกลัวก็เริ่มเข้ามาในใจ
And then as the day went on,
แล้วเมื่อเวลาผ่านไป
I'm getting more and more grumpy.
โอ้ผมรู้สึกแย่นะรู้สึกกลัวมากขึ้น
More and more impatient.
รู้สึกอดทนทนไม่ไหวแล้ว
Honey, why is my food not ready?
I speak to my wife. Honey, why is my food not ready?
เอ้าที่รักเออ ไม่ฟุต
My food, yeah.
เอออาหารของผมเสร็จหรือยัง
And I'm like, where is it?
เอออยู่ไหนอยู่ไหน
You, I feel irritated.
รู้สึกว่ามันถูกกดดันเหลือเกิน
And I think to myself,
ผมก็คิดกับตัวเอง
I woke up in the morning
ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้า
and I was so full of joy,
ก็เต็มไปด้วยความชื่นชม ยินดี
so full of love.
เต็มไปด้วยความรัก
But now it's five o'clock
แต่ตอนนี้ห้าโมง
and I, I feel grumpy.
แต่รู้สึกมันคุณคืออะไรไม่รู้ ไม่
Don't, e- don't even be around me.
อย่าไปอยู่ใกล้ผมนะ
Why?
ทำไมเหรือ
And you stop.
แล้วก็เริ่ม คิด
And you say, there is a lie.
โอ้นั่นเป็นการโกหกนี่
There's a fly
มันเป็นแมลงวัน
that I have swallowed.
ที่ผมได้กลืนเข้าไป
So when you go through your day
ฉะนั้นเมื่อเราไปเริ่มต้นชีวิตประจำวัน
and your joy is gone,
ความชื่นชมยินดีหายไป
your love is gone,
ความรักมันหายไป
your peace is gone,
สันติสุขมันหายไป
stop.
เราต้องหยุดก่อน
Where have I believed a lie?
เอ๊ะฉันได้เริ่มเชื่อคำโกหกหลอกลวงเมื่อไหร่
So I prayed.
ผมก็อธิษฐาน
I said, Lord, where was the lie?
เอ๊ะผมได้รับการหลอกลวงนั้นเมื่อไหร่
And he reminds me of when I had the mail.
พระองค์ก็ย้ำให้ฉันได้รู้ในขณะที่กำลังทาน อาหาร
And he says, Ryan, it's because you don't believe I am your provider.
ก็ไรอันมันก็คือว่าเจ้าไม่เชื่อว่าเราจะจัดเตรียมให้เจ้าไง
You believe the lie
เจ้าเชื่อในคำโกหก
about who I am,
เกี่ยวกับ
about who God is.
เกี่ยวกับว่าพระองค์เป็นใคร
And now fear came into your heart.
ด้วยเหตุนี้ความกลัวจึงเข้ามาในใจ
And peace and joy fly away.
แล้วสันติสุขกับความชื่นชมยินดีก็ออกไปจาก
Bye-bye joy, bye-bye love.
เออลาก่อนนะสันติสุขความชื่นชมยินดีความรัก
But thank God I identified a lie.
แต่ผมสามารถรู้ว่าอะไรคือการ โกหก
And I said, Lord, I'm sorry.
ผมก็เลยรีบบอกกับพระเจ้าพระเจ้าผม
You already knew that that bill was gonna come.
ขอโทษ พระองค์รู้ดีว่าค่าใช้จ่ายที่ผมต้องจ่ายมันกำลัง มา
You are my provider.
พระองค์ทรงเป็นผู้จัดเตรียมให้ผม
I repent for swallowing the fly.
ผมขอกลับใจจากการที่รับเอาการโกหกหลอกลวง
And suddenly joy comes back.
แล้วทันใดนั้นเองความชื่นชมยินดีก็เข้ามา กลับคืนมา
Peace comes back.
สันติสุขกลับคืนมา
And love comes back.
ความรักได้กลับคืนมา
The Bible says
พระคัมภีร์กล่าวว่า
in two Corinthians ten five,
สองโครินธ์บทที่สิบข้อห้า
we demolish arguments and every pretension.
<laughs>
ขอ
That sets itself up against the knowledge of God. And we take captive every thought and make it obedient to Christ.
Ten?
ten verse five.
Ten verse five. อ๋ออันนี้เป็นภาษาไทยหน่อยนะครับและอ่านตั้งแต่ข้อสี่เลยไหมเพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์แต่เป็นฤทธานุภาพมาจากพระเจ้าที่ทำลายป้อมปราการได้คือทำลายเหตุผลจอมปลอมทั้งหลายและความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์
Amen. So God tells us
พระเจ้าได้บอกเรา
every thought
ทุกความคิด
that is not God's truth,
ที่ไม่ใช่ความจริงของพระเจ้า
we catch it
เราต้องจับมัน
and we bring it into obedience.
แล้วนำมาสู่การเชื่อฟัง
And we said, that's a lie.
แล้วเราบอกว่านี่คือการโกหกหลอกลวง
That's not the truth.
ไม่ใช่ความจริง
Because, my friends, if we are quick to catch one fly,
พี่น้องถ้าเราเร็วพอที่จะจับแมลงวันตัวหนึ่ง
because we're all gonna get flies attacking us,
เพราะว่า
right?
แมลงวันเนี่ยก็จะโจมตีเราอยู่เสมอ
It's way easier to catch one fly than five hundred flies.
การที่เราจะจับตัวเดียวมันง่ายกว่าจับเป็นร้อยร้อยตัว
And so God says, take captive every thought.
ฉะนั้นเนี่ยทุกความคิดที่เข้ามาเนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้เรา
Believe the truth.
เชื่อความจริง
And sometimes you go to war
บางครั้งเมื่อเราออกในสนามรบ
and the devil brings many flies.
ความคิดนะมาเนี่ยก็เอาแมลงวันหลายตัวเข้ามาในชีวิตเรา
Sometimes the devil brings many flies at a church,
บางครั้งก็นำแมลงวันไปยังคริสตจักร
at a city.
หรือยังเมือง
But the Bible says, stand
แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าจงยืนหยัด
in the day of battle.
ในวันแห่งสงคราม
Put up the shield of faith.
ให้รับเอาโล่แห่งความเชื่อ
Believe the truth.
เชื่อความจริง
Put on the helmet of salvation.
ใช้ใช้หมวกเหล็กป้องกันศีรษะ
And you will win the battle.
แล้วท่านจะชนะสงครามนั้น
My friends,
พี่น้องที่รัก
we are meant to repent for believing lies.
Again
Re- we need to repent for believing any lies.
เราจะต้องกลับใจจากความเชื่อในการโกหกหลอกลวงเหล่านั้น
And we're meant to believe the truth.
แล้วเราจะต้องหันมาเชื่อในความจริง
The Bible says
พระคัมภีร์กล่าว ว่า
in Romans twelve verse two,
โรมบทที่สิบสองข้อสอง
do not be conformed to the pattern of this world.
อย่าเป็นเหมือนกับคนในยุคนี้
But be transformed by the renewing of your mind.
แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่
Then you will know and able to test
แล้ว แล้วท่านจะได้รู้ว่า
and approve what is God's will.
อะไรเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า
His good, pleasing, perfect will.
อะไรดีและอะไรเป็นที่ชอบพระทัย
We are all on a journey
เราทั้งหลายทุกคนอยู่ในการเดินทาง
for our mind to be renewed.
ที่จะให้ความคิดของเรารับการเปลี่ยนแปลงใหม่
Where we are not naturally thinking lies,
เราเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างแบบธรรมชาติให้จะให้เชื่อฟังการหลอกลวง หรอก
but we are believing truth.
แต่เรากำลังเชื่อในความจริง
And so we, we have to be in the Word of God,
ฉะนั้นเราต้องอยู่ในพระคำของพระเจ้า
having our mind renewed
ให้ความคิดของเรารับการเปลี่ยนแปลงใหม่
so that you are free in Jesus.
เพื่อเราจะได้รับอิสรภาพในพระเยซูคริสต์
I believe in casting out demons.
ข้าพเจ้าเชื่อและขับผีนั้นออกไป
I believe that there sometimes there's so many flies
แล้วก็เชื่อว่ามันมีแมลงวันเยอะ
that that person needs somebody with authority to cast out those flies.
ที่ ที่บางคนจะต้องให้ผู้ที่มีสิทธิอำนาจขับผีเหล่านั้นออกไปจากเขา
So they can think clearly
เพื่อที่เขาจะคิดได้อย่างชัดเจน โปร่งใส
and they can be in sound mind.
และความคิดที่ดีงาม
But unless afterwards they have the truth,
แต่ต้องได้รับการขับออกไปหลังจากที่เขารับความจริงเข้ามา ก่อน
they will go back again to where they were.
ถ้ามิเช่นนั้นเขาก็จะกลับไปสู่โลกเดิมๆ
Because the Bible says the truth will set us free.
เพราะว่าพระคำของพระเจ้าว่าความจริงจะทำให้เราเป็นไท
Amen. Amen.
เห็นไหม